นี่ก็เป็นวันอาทิตย์ที่ 8 พฤษภาคมนะครับ วันนี้มาแก้ไขระบบ โอเคทีนี้ก็มีตัว Camry นะครับ ACV 40 นะครับวันนี้มาแก้ไขภายในทำเสร็จแล้วกรอบเสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่รอเติมน้ำยา ACV 40 วันนี้ทำเสร็จแล้ว
แต่ที่ถูกแพงแล้ว ยาไม่ยอมลง
ลง 5 ลง 6 4 องศานะครับทีนี้เราไปดูกันทางลม ตอนนี้มาแก้ไขทิศทางลมนะครับตอนนี้ทิศทางลมมีปัญหาโอเคลองกลับดูลายสายพาน
ถอดตูดไม่ได้
เข้าปั๊มน้ำขึ้นมานี่ขึ้นมานี่เติมมันความยากเฉยถอดตัวถอดยาก
ก็เนี่ย
ตัวเยอะถอดมาดีกว่าเนี่ย
ใส่ภาพนี้เลย
นี่นะครับ หม้อน้ำก็สกปรก แผงก็สกปรก แผงออกไปแล้ว
ฝาต้องเอาไปล้างในหรือผมไปล้าง
นี่หม้อน้ำนะครับหม้อน้ำ คอมถอดไปแล้ว แผงถอดแล้วหม้อน้ำเดี๋ยวทำความสะอาดให้นะครับ
มีฝาจกนี่ไหม
นี่นะครับถอดไปหมดแล้ว
โบด้วยฝาของเก่า
เดอใหม่นะครับตัวนี้ใหม่ตัวนี้เก่ามาดำเมี่ยมเลยครับเนี่ย ดำอย่างนี้ ก็ต้องลองใช้ดูก่อนนะครับคอมมีปัญหาเปล่าด้วย นะในดำเมี่ยมทีนี้ จะใส่นะครับจะใส่ละ ใส่เข้าไปในรูนี้ นะครับ โอเคใส่ก่อน นะครับใส่ไปในรูนี้ ครับเดี๋ยว
กดมันกดแบบทีม
โอเคมันต้อง ทำงานสองมือโอเคใส่ไปแล้วแล้วใส่กันต่อตัวนี้เป็นโทนวาล์วตัวเก่านะครับ เป็นตัวเก่าสนิมกินหมดแล้ว สนิมกินหมดแล้วนี่คือตัวใหม่นะครับตัวใหม่ นะครับถอดมาจากตัวนี้ นะครับถอดมาจากตัวนี้นะครับเนี่ยถอดมาจากนี้ นะสนิม มีรอยสนิมกินแล้วนะครับ ข้างในนี้ มีรอยสนิมกินหมดแล้ว นะมันเกิดจาก control valve ตัวนี้มีสนิมกินนะครับ อันนี้คือตัวใหม่โอเคได้ใส่แล้วครับ ใช้เป็นโซ่นะครับเป็นโซ่
หมาไหม
จะเติมแล้ว ทนเราตัวใหม่ใส่ไปแล้วนะครับ นี่ตัวเก่าอยู่นี่ นะครับตัวเก่า ตอนใส่ไม่มีเวลาถ่ายต้องทำงานสองมือตัวเก่าอยู่นี่ ตัวใหม่ใส่เข้าไปแล้ว ครับ ตัวนี้ประกอบกลับแล้วนะ นี่ประกอบกับจะใส่หัวสายใส่พัดลมแล้ว ค่อยๆลดพัดลมลง มันต้องทำสองมือทำมือเดียวไม่ได้นะแต่ ต้องทำสองมือใช่ก่อนลง4 องศานะครับตรงนี้ ถือว่าเย็น4 องศา5 องศาก็ถือว่าโอเคแล้ว หนาว เติมยาเรียบร้อยนะครับเรือประกอบ ตัวส่วนนี้เองนิดนึง